ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับเอาผมไม่เอาตลาด ตลาดแถวลำปางนะอ่าหางวัวที่เอาไปต้มซุปเองเนาะ หางละสามร้อยครับ
เลย
ก็ลุงเด่นจะซื้อไปชุดหนึ่งแล้วก็จะลองไปต้มดูครับแล้วก็รอติดตามครับ เมนูซุปหางวัวนะครับสูตรลุงเด่น
ซับกลาง
ครับมันใหญ่มากเลยมันซับให้เกิง กิโลร้อยร้อยร้อยยี่สิบบาทครับมันก็สองโลเจ็ดเขาคิดให้แค่สามร้อยบาทนะครับ เอาไปตุ๋นไว้มื้อๆนะครับ จะอร่อยมาก ที่ที่ที่นี่รสอะไรครับเนื้อแดง
โลสามร้อย
อืม มันมีแบบที่ต้มต้มแล้วก็มีแต่ว่าผมขอต้มแล้วน้ำซุปมันออกไปครับมันเสียรสชาติแล้วผมว่า แต่ว่าถ้าต้มนี่ก็ไปต้มเอง มีดมีดที่บ้านจะตัดได้ก่อนนะ <laughs> ส่วนหางนี่มันจะมีมันจะมีเนื้ออยู่ข้างในสีแดงๆนะครับเพราะว่า มันเอาไว้ มันเอาไว้ก็ไล่แมงครับ ต้มมันสักครึ่งวันจะอร่อย ต้มสองเทื่อมันกันนี่ต้มเทื่อเดียวกิน
โอ้สองเจียพุ่นอ่ะเจียเดียวหมดอ่ะ
กินมาหมดแล้วมันบ่เสียแล้วครับนี่
มันเป็นยังใส่ตู้เย็นไว้ ถ้ามาใส่ตู้เย็นยางอ่ะ มาใจเขาต้องม้วนเขาก็ตักออกนะ การต้มมัน
ครับ
ตักออกก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเขาจะกินกับมากับน้ำพริก
มันเปลืองอันมันเปลืองถ่านนะเนาะเปลือง
เออ
เปลืองไฟ
มากับน้ำพริกมากับอย่างก็ได้มันยำก็ได้ ถ้ามันเปื่อยแล้วนะมาแกงแท้ก็ได้
แกงเซแกงเซบอลนะ
นี่ไปเจอแฮมเลย
แกงเซบอลนะ
<laughs> เอาไปแบบเป้อะเออ
ได้นะครับก็ลองลองเดินดูตลาดนี้ดูครับ
เลย
เจอของแปลก ครับ ลองเดินดูต่อครับตลาดเอ่อ ตลาดอะไรเนาะมันอยู่แถวลำปางเนี่ยครับเลยเลยตัวลำปางมานิดนึงนะครับ หมู โซนอาหารทะเล
หวานกี่เกิง
เอากุ้งเต้น
เอาอย่างดีเจ้า
กบก็มีครับ
ไปค่ะไปค่ะสามที่สาม
เอาเลยค่ะ
สามตัวห้าสิบบาท
ขายกาวิลาสามที่สาม
เออก็
วีห้าสิบเข้าค่ะเอากี่หวีลูกเออเอา
ได้ห้าสิบ
เอาขายเป็นวีแล้ว
กี่หวีนะ เอากี่หีบ
เรียกเอาเลยเรียกเอาเรียกเอา
บัจใจว่าอันน้องเอากี่หีบ บัจใจว่า
เอาเอาเดี๋ยวนี้เอาเอาอัน
เจอแล้วเนี่ยเลือกเอาเนี่ย
อะไรก็ได้เอาเงือก
นี่ก็ได้อ่ะ
เอาเอา
นี่เป็นไง
ครับ
เอาอันนี้ลงละ
ครับ กบเอ่อสามตัวห้าสิบบาทนะ
ตีอันนั้นนั่นแม่หมอบอกเพื่อนว่าของอันนั้น
ครับ
ไม่มีนะ
นะ
อ๋อ แม่ละเพราะว่า ที่คนที่คนหารกัน เออ
กบ
ได้ห้าหมื่นกันละห้าหมื่น มาม่าบอกอย่างมาม่าว่า
เอ่อเดี๋ยวเอาเอ่อเอาอย่างก็ไอ้ ซุปหางวัวต้มใส่ตะไคร้ใส่ตะขาต้มไปสักสามชั่วโมงครับ โอ้หน่อไม้ หน่อไม้ก็หมดแป้งนะครับหางละยี่สิบบาทเอง
โอ้ตั้งบ้านก็ดีงูปะ เออ เอาละกะเออแถวโคตรเรามาเข้าอยู่
ของ ของกินเมืองเมืองก็ซาบะแตงนะครับ ซาบะแตงใส่น้ำผง ครับ ของกินเมืองแต่ นอนต้มครับ ตลาดก็คือว่า คือว่ากว้างอยู่นะครับ เพราะว่าตลาดเอ่อ ตลาดสด ตลาดสด บ้านต้นยางนะครับเดี๋ยวก็รอมาดูคลิปโรงเรียนเอ่อทำซุปหางวัวกินเองครับมันต้องแบบ หม้อนี่ถ้าต้มงดกิน กินได้ทั้งตระกูลนะครับเพราะว่าเวลาต้มมามันปุนะครับก็ ตลาดนี้มันจะมีช่วงตอนเย็นๆนะครับถ้ามาก็เรามาแวะดูได้ครับตลาดต้นยางนะครับ เลยจากตัว เลยจากตัว จังหวัดลำปางมาสักสิบกิโลเลยนะครับจะเจอตลาดต้นยางนะครับติดถนนใหญ่เลย นี่ครับถนนสายเอเชียนะครับถนนสายหมายเลขหมายเลขหนึ่งนะครับตรงไปเรื่อยๆจนถึงเชียงรายเลยครับ เดินขอตัวกลับมานะครับ